เตรียมจิตใจให้พร้อม เพราะสุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังจะพาเราเข้าสู่ความดุเดือด ที่ไม่มีใครหยุดได้แต่ที่น่าสนใจคือมีทีมไหนที่กำลังจะพลิกสถานการณ์อย่างไม่คาดฝันหรือเปล่า บางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตารางลีกเลยก็ได้นะครับ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป การคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญที่อาจทำให้ทุกอย่างแตกต่างออกไป อิเกร์ กาซิยาสอดีตผู้รักษาประตูระดับตำนานที่เคยนำสเปนคว้าแชมป์โลกมาแล้ว ได้มาเป็นแขกรับเชิญให้แฟนบอลชาวไทย ผ่านทางเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ที่คุณสามารถเยี่ยมชมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช สปอร์ต สแลช ติดตามการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้อย่างใกล้ชิดเขาเป็นดาวรุ่งในยุคของเรอัลมาดริดและปัจจุบันได้กลายเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของสื่อออนไลน์ชื่อดังในเอเชียและทั่วโลกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยมุ่งมั่นที่จะส่งเสริม และสนับสนุนวงการฟุตบอลทั้งในไทยและต่างประเทศตามแนวทาง Play with Fun Be Fun ขององค์กรและตัวเขาเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็คือการเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนาน และมีชีวิตชีวา เพื่อให้ทุกคนได้เพลิดเพลินไปกับกีฬาที่รักนี้ สำหรับใครที่อยากวางแผนวันหยุดสามารถเช็คปฏิทิน กิจกรรมได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช อีเวนต์ ดอท สนุก ดอท คอม สแลช คาเลนเดอร์ สแลช ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกก็มาถึงนัดที่ สิบ แล้ว และมีแมตช์หลายคู่ที่ดึงดูดความสนใจจากแฟนบอลทุกคน โดยทีมชั้นนำต่างลงสนามกันแบบเต็มรูป และไม่ค่อยเจอคู่ต่อสู้ที่ยากเกินไปนัก แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาทีเดียว เพราะบางทีมอาจใช้โอกาสนี้พลิกสถานการณ์ได้เลยถ้าคุณเป็นมือใหม่ ในโลกฟุตบอลผมต้องอธิบายนิดหนึ่งว่าพรีเมียร์ลีกคือลีกสูงสุดของอังกฤษที่มีทีมดังมากมายแข่งขันกันเพื่อชิงแชมป์และสิทธิ์เล่นในรายการยุโรป โดยแต่ละนัดมีกฎกติกาแบบเดียวกับฟุตบอลทั่วไปคือทีมที่มีประตูมากกว่าชนะ แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือความดุเดือดและการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอย่างเช่นทีมที่เคยนำโดดเด่นแต่ต่อมาก็จมดิ่งลงมาได้ ลองมาดูโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบ กันครับ คืนวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาไบรตันเจอกับลีดส์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเบอร์ลี่เจอกับอาร์เซนอล เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาคริสตัลพาเลซเจอกับเบรนท์ฟอร์ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาฟูแล่มเจอกับวูฟ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาฟอเรสต์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีสเปอร์สเจอกับเชลซี เวลา สามนาฬิกาลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่า คืนวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเวสต์แฮมเจอกับนิวคาสเซิล เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับบอร์นมัธ คืนวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่ ยี่สิบห้า เวลา สามนาฬิกา ซันเดอร์แลนด์เจอกับเอฟเวอร์ตัน ตอนนี้มาพูดถึงแมตช์เด่นที่หลายคนรอคอยกันครับ และที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ เพราะแต่ละเกมมีเรื่องราวเบื้องหลังที่อาจพลิกความคาดหวังได้เลย ฟอเรสต์พบแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทีม ปีศาจแดง ของรูเบน อโมริมกำลังฮอตฮิตสุดๆ หลังจากคว้าชัยชนะมาแล้ว สาม เกมติดต่อกันในลีก ทำให้พวกเขากลับมาลุ้นตำแหน่งในท็อปโฟร์เพื่อเล่นในรายการยุโรปอย่างเต็มตัวอีกครั้ง สำหรับมือใหม่ ลองนึกถึงว่าท็อปโฟร์คือสี่อันดับแรกที่มีสิทธิ์เข้าทัวร์นาเมนต์ระดับโลกเช่นแชมเปี้ยนลีก ในทางกลับกัน เจ้าป่า ได้ชอนได้มาคุมทีมใหม่ แต่ผลงานยังไม่โดดเด่นหลังจากแพ้ในเกมล่าสุด ดังนั้นพวกเขาต้องดิ้นรนเต็มที่เพื่อไม่ให้ตกต่ำ ต่อไปแต่ที่น่าสนใจคือบางคนอาจเห็นว่าการเปลี่ยนกุนซือกลางฤดูกาลอาจเป็นจุดพลิกผันทัก นี่ทำให้ฟอเรสต์แข็งแกร่งขึ้นในอนาคตหรือเปล่าครับ นี่อาจเป็นข้อถกเถียงที่หลายคนไม่เห็นด้วยกันเลย สเปอร์สพบเชลซี นี่คือแมตช์ดาร์บี้ของลอนดอนที่ทั้งสองทีมมีเรื่องราวความขัดแย้งกันมานาน ดาร์บี้หมายถึงการพบกันระหว่างทีมในเมืองเดียวกัน ซึ่งมักเต็มไปด้วยความเข้มข้น ล่าสุด ไก่เดือยทอง บุกไปถล่ม ท็อฟฟี่สีน้ำเงิน ได้ สามถึงศูนย์ ในบ้านของฝั่งตรงข้ามแต่สิงโตน้ำเงินคราม ก็พ่ายแพ้อย่างอับอายให้แมวดำไป หนึ่งถึงสอง ดังนั้น สิงห์บลูต้องหาทางกู้หน้าตัวเองในนัดนี้ ให้ได้ถ้าคุณเป็นผู้เริ่มหัดดูฟุตบอลลองคิดดูว่าทำไมเกมดาร์บี้ถึงน่าตื่นเต้น เพราะมันไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและประวัติศาสตร์ระหว่างทีม มอด้วยแต่ที่นี่อาจมีข้อโต้แย้งบางคนเชื่อว่าการพ่ายแพ้แบบนี้เป็นสัญญาณว่าต้องปรับตัวเร็วๆหรือไม่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม เพราะผู้จัดการทีมอาจใช้วิธีการที่แตกต่างกันเพื่อพลิกสถานการณ์ ลิเวอร์พูลพบแอสตันวิลล่า น่าแปลกใจมากที่หงแดงแพ้มาแล้วถึงสี่เกมติดต่อกันในลีก และถ้าเกมนี้ทีมของอาร์เน่สล็อตโดนบุกชนะอีกก็คงทำให้แฟนๆที่สนามแอนฟิลด์ หรือที่เรียกว่าเดอะคอปกลุ้มใจหนักแน่นอนในขณะที่สิงห์ผงาดมีฟอร์มที่ดีและเปิดบ้านเอาชนะเรือใบสีฟ้ามาได้ทำให้อูไนเอเมรี่อยากรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ต่อไปสำหรับมือใหม่จริงๆแล้วโมเมนตัมหมายถึงความต่อเนื่องของผลงานที่ดีที่อาจนำไปสู่ชัยชนะมากขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่ม controversial บางคนอาจโต้แย้งว่าการแพ้ติดต่อกันของลิเวอร์พูลอาจเป็นเพร หาการเปลี่ยนผู้จัดการที่ยังไม่เข้ากับทีมหรือเป็นโอกาสให้ทีมพลิกฟอร์มได้แบบไม่คาดฝัน และนี่อาจเป็นส่วนที่หลายคนมองข้าม เพราะในฟุตบอลความล้มเหลวบางครั้งก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จครั้งใหญ่ โดยรวมแล้วสุดสัปดาห์นี้คือช่วงเวลาที่ทุกทีมมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองแต่ทำไมถึงต้องรอคอยดู เพราะนี่อาจเป็นการเริ่มต้นของการพลิกสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงลีกไปตลอดกาลเลยก็ได้คุณคิดเห็นอย่างไร ทีมไหนที่คุณคิดว่าจะพลิกสถานการณ์ได้บ้าง หรือคุณเห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของผมหรือเปล่า บางทีการเปลี่ยนกุนซืออย่างชอนไดอาจเป็นความคิดที่ฉลาด หรือเป็นการเสี่ยงที่สูงเกินไป มาแชร์ความเห็นในคอมเมนต์กันเถอะครับ